เมื่อวันที่ 27 ถึง 28 ธันวาคม 2564 องค์การสวนพฤกษศาสตร์ จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนวิสาหกิจองค์การสวนพฤกษศาสตร์ ระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการประจำปี พ.ศ. 2566 ขององค์การสวนพฤกษศาสตร์ ครั้งที่ 2 โดยมีนางสาวปัทวี แสงฉาย ผู้อำนวยการสำนักบริหาร กล่าวเปิดการสัมมนา เพื่อเป็นการทบทวนและปรับปรุงแผนวิสาหกิจองค์การสวนพฤกษศาสตร์ สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ แผนอื่น ๆ ระดับชาติ และสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป เตรียมนำไปใช้ในระยะที่ 2 พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และเป็นการทบทวนกระบวนการดำเนินการด้านการวางแผนกลยุทธ์เชิงบูรณาการขององค์การสวนพฤกษศาสตร์